เอาเฉพาะที่มันเป็นเขาเรียก
ใช่ใช่
กากเหรอคะหรือยังไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ย
ขูดมันออก
อ่า ทำไปตรงๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
อืม ให้มันเหลือเฉพาะน้ำใสๆเห็นๆเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
แต่อ้ย่าตรงนี้ไม่ต้องเอาออกเอาออกที่มันปิดเนี่ย เนี่ยมันปิดรูเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
Zo goed?
คูด
Ik ga dit zijn.
ก็ไม่เชิงยากนะคะแต่ว่ามันก็ต้องทำ
แรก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 ๆยากหน่อย
ประณีต
ค่ะแรกแรกยากหน่อยมันจะลงไปลึกเกิน จ้ะ
อืม
มันจะกินเนื้อเยอะ
ถ้างั้นเราก็เสียน้ำเยอะสิคะ
ไม่จะกินใช่ใช่แล้ว
ใช่ไหม
อื้อหือ
อืมเพราะอันนี้มันเราทิ้งมันหรือไงคะหรือไปทำอะไร
ไม่ทิ้งเขาจะเอาไปกวนกวนแล้วก็เอาไปขายได้ขี้ผึ้งเนี่ย ไปขายแล้วก็ทำแผ่นผึ้งเนี่ย
แผ่นขี้ผึ้ง
จ้า แผ่นขี้ผึ้งแล้วก็เอามาทำอีก
อ๋อ
ปี ปียา ดุน
ลองทำ ถ้าหนูทำ
บะเบ๊บะเบ๊บะเบ๊เลย
ถ้าหนูทำแล้วน้ำผึ้งมันจะหายหมดไหมคะ
<laughs> นี่ทำอย่างนี้เนี่ยค่อยๆก็ได้
สีสวยนะ
จ้ะ ค่อย
สีเหมือนน้ำผึ้งจริงๆนะมันก็น้ำผึ้งอะสิ
ๆจ้ะ จ้ะ ใช่
อ๋อ
นี่ผึ้งแก่จัดนะเนี่ย
ผึ้งเขานี่เก่งเนาะ
เก่งขยันเนาะผึ้งเนี่ย
ขยันแล้วเขาไปเอามาทุกวันทุกวันแล้วเขาก็ไม่เองก็ไม่กินใช่ไหมคะ
ใช
เขามาทำรังอย่างนี้แล้วตัวเขาก็ตาย
่ จ้ะ
แล้วตัวมันเองมันกินอะไรอะคะผึ้ง
Dat heet zegel, hè? Dat heet zegel, dat rood.
เกสรดอกไม้เนาะ เอาสิ
อ๋อแล้วใส่ในนี้ไว้ อันนี้ดูผู้เชี่ยวชาญทำเองเราก็ทำขอบก่อน
จ้ะ
อ๋อทีเดียวเลย
จ้ะ
ปรื๊ดเลยค่ะ เยี่ยม ชำนาญมาก Hoe lang al heb je dit gedaan?
25 jaar.
25 jaar 25 ปีค่ะ
25 ปี
25 ปี โอ้โห
15 ปี
ฮะ
15 ปีเนี่ย
ได้ยิน 25
25 ปี
อ๋อ 25 ปี
ค่ะ
25 ปี
เพิ่มไปอีก10มันต่างกันนะ
จ้ะ
<laughs>
เก่งจริงๆ ดีมากเลย
En dat gaat dan in zo'n raampje.
Ja.
Dat zijn dunne velletjes.
เนี่ยไปเห็นเขาทำแล้วนะเนี่ย
En dat gaat in het raampje dus.
Ja.
En de bijen die gaan dat helemaal verder uitbouwen. Ik had...
Want normaal heb je alleen maar zoals een draad of zo. Ja? Dat is wel.
Er zitten twee draadjes in, dat is om het goed bij elkaar te houden.
Ja. Ja.
En ook als je straks moet in die centrifuge komt, dat het dus niet stuk gaat. Dat het heel blijft.
Oh.
Kijk, en dan bouwen ze het helemaal uit zo en dan kunnen ze het draad opslaan. Ik heb vorige week had ik dus allemaal nieuwe raten ingedaan dus van dit.
Oh. Ja.
In tijd van een week heb ik het allemaal uitgebouwd.
Ja. อ๋อดีจังเลย ต้องทำให้มันสะอาดก่อน
Zo, nou de
Ja.
draad strak.
Ja.
Even kijken. Een kleine demonstratie.
Leuk.
Hier ook. Hier overheen.
กดลงไป
Zo. Draadje erin gesmolten.
Oh, ja.
Zie je gewoon even stroom op. Hup, smelt zo de draad erin.
En die draad gaat er zelf naar beneden.
Ik druk hem een beetje omlaag.
Oh, oké. Zie, ja.
Zo.
Let op, hè. Druk er wel naar beneden. Oké. De zing helemaal in, hè.
Zo.
แล้วมันค่ะจะใช้ไฟฟ้า 12 โวลต์ค่ะ
Daar zit hij vast.
กดลงไปแล้วมันก็อันนี้เป็นรังเทียม เพื่อที่จะให้ผึ้งเนี่ยมาเกาะมันใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะโอ้โอ้นี่ต้องมีเทคนิคกับมันเหมือนกันนะ
จ้ะ
Gemakkelijk, hè?
En die bijen merk helemaal niet. Die gele spul.
Nee, die bijen gaan hier gewoon dus precies op die dingen.
Gewoon precies.
Gaan ze dus het celletje weer uitbouwen.
Oké. Ja.
Honing te halen is, dan kunnen ze in een week tijd kunnen ze
กี่อัน อยู่อีกกี่
een hele
อืม
bak vol met
มือยาวไหม
ค่ะลุงซิมเขาบอกว่าเวลาที่ใส่ไปในนั้นนะคะก็ต้องดูด้วยว่า
เอาไหม เอาไหม
จะต้องใส่ยังไงนะสำคัญ
จ้ะ
Hij moet er zo om in.
ใช่ต้องหันไป ข้างเดียวกัน
Hij mag er niet zo om in.
อ๋อต้องใส่ให้ถูกด้านไม้
ใช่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 หันไปทางเดียวกัน
ไม่งั้นแล้วเวลาหมุนมันก็คงจะสับสนนะคะ
<laughs> ใช่
ถ้าเราใส่ไม่ถูก
ใช่
หวาน
หวานนะ
มือมีแต่น้ำผึ้งค่ะ <laughs> หวานอร่อย
หวานอร่อยนะ
มันหอมเลยนะด้วยความเป็นธรรมชาติไง
จ้ะ
ค่ะ ดีนะคะน่าสนใจ
จ้ะ
สิ่งที่อะไรที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้
แรกแรก แรกแรก แอม
Ik zal even zeggen waarvoor
ค่ะ
het goed in moet.
ค่ะ
Want die draadjes, die zijn allemaal als het ware zo.
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
Dus niet vlak en niet recht, allemaal zo, zo.
ใช่ ใช่ อ๋ออยาก
En als je dus verkeerd om erin zet,
Komt er geen honing uit.
dan komt er weinig honing uit. Niet alles.
โอ้ค่ะ
Het moet zo, dus dat het er zo uitslingert.
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เขาเข้าใจว่ามันต้องปั่นใช่ไหมคะพี่แอม
จ้ะจ้ะ
มันปั่นแล้วเมื่อกี้ลุงเขาบอกว่าอธิบายว่าเวลาใส่ทำไมถึงสำคัญเพราะมันขึ้นอยู่กับตาเนี่ยค่ะตามันจะมีแบบเฉียงเฉียงอะไรอย่างเงี้ยถ้าวางผิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้ำผึ้งมันก็มันเวลาปั่นแล้วมันก็ถ้าแบบถูกไม่ถูกที่มันก็สะบัดออกมาไม่ได้โอ้สำคัญหลายขั้นตอนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ อ่า สำคัญ
Zacht van de zon.
อ่า
อ่ะ
อ๋อ
Het staat in één keer niet. Is hij klaar, hè?
กลา
Allebei kant al?
โอ้ยเนาะน่าสนใจเดี๋ยวไปดู
จ้ะ
Ja.
ที่เขาปั่นยังไง อะค่ะ
Oortje aan deze kant, hè?
เอาเป็นน้ำผึ้งออกมาเขาบอกที่เป็นที่ถืออันนึงเนี่ยค่ะได้
Ja.
น้ำผึ้ง2 ขวด Moet met de hand draaien.
Ja, ik heb geen elektrische.
Ah, ik denk dat is gewoon een knop en dan
Nee, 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 met de hand.
huppakee. Nee, oké. Hoe hard moet je wel gaan?
Ze zijn er wel om, maar voor dat ene jaar dat ik het nog doe.
Oh, wow, op zo'n manier. Wow.
En dan mag ik hem niet helemaal schoonmaken aan deze kant, want dan komt er te veel druk op.
Ja,
Dus ik stop er dus nu mee hier en dan ga ik ze allemaal even omdraaien.
ja,
Omdat die ene kant nu nog helemaal vol zit met honing. En dan drukt de was drukt helemaal stuk.
ja. Maar die heeft andere kleuren, deze. Is meer donkere kleur.
Ja, die is van vorig jaar.
อ๋อ อันนี้ของปีที่แล้วค่ะ เมื่อกี้ถามเขาบอกทำไมสีมันดูเข้ม
Ja. Ja, dat je kent het.
สีดำนะ
ค่ะ
Als het.
ในขณะที่ว่าน้ำผึ้งแล้วเราจะคิดว่าเป็นอย่างนี้ค่ะ เหลืองๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ โอ้โห นี่ได้ความรู้เยอะเลยนะคะเนี่ย
จ้ะ
โอ้แล้วมันเก็บได้ข้ามปีเลยเชียวเหรอคะ
ใช่
ให้แขวนไว้เฉยๆเนี่ย
จ้ะ
อ๋อ
ดำแล้วดำอีก
แต่ดำแล้วก็ไม่เป็นไร
ก็ยังใช้ได้ไม่เป็นไร
แต่น้ำผึ้งนี่ไม่เคยเสียไม่เคยเน่าอะไรใช่ไหมคะ
ไม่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 เคย
และไม่ต้องใส่สารกันบูดอะไรทั้งสิ้น
ไม่ไม่
อืมโอ้ธรรมชาติจริงๆเลย
จ้ะ
ธรรมชาตินี่จริงๆเขาดีก็ดีไม่ต้องไปแก้ไขนะ
ใช่ใช่
อ่า
Even mijn vinger.
ก็เดี๋ยวมันก็ไหลลงไปข้าง ล่างหมดใช่ไหมคะ
En nou,
จ้ะ
อืม
omdat dit allemaal nieuwe raten waren eigenlijk die ik erin gezet had, zitten ze niet zo vol.
ค่ะ อื ม
Want als het oudere raten zijn, deze zie je al, die zijn echt vol zoals die andere.
ค่ะ
En
ตอนแรกก็ทำไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นหลายๆปีเข้า
อ่า ใช่แล้วอันนี้ต้องเอาไป ล้างน้ำไหมคะ
als ze...
ฮะต้องล้างต้องล้างค่ะ
ต้องเอาไปล้าง โอ้ยแล้วล้างมันล้างยากนะน้ำผึ้งอ่ะ
ไม่ยากค่ะ
เหรอ
ค่ะ น้ำเย็นเอาเขาจะมีแปรงใหม่ๆแล้วก็
อืม
วัตสันนะ
อ๋อก็ง่ายอื
ค่ะ
ม
Ja, voorlopig niet.
มันก็ออก
ค่ะ
Zo.
อ่าจะได้ไหลได้เร็วๆเพราะความจริงมันก็ไหลง่ายนะมันมีน้ำในนั้นเยอะนะคะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
แต่มันเข้มข้นนะ
ค่ะ
เข้ม
หอมหวานด้วยโอ้โหได้เยอะจริงๆอ่ะแค่หก
จ้ะ
อันแค่นั้นเอง
ลองชิมดูดิ
อืม ต้นไม้แต่ละต้นหรือดอกไม้ Sim, dat ze wel verschillende bomen, verschillende bloemen, dat ook
Ja, ja.
verschillende smaak kreeg je van de honing, of niet?
We lopen zo direct wel eventjes naar... Ik heb hier vlakbij twee bomen staan.
Ja.
Ik ga wel even kijken.
Oh, oké.
Als je dat één keer gezien hebt, dan weet je altijd dat je lindenbomen hebt.
หอมอร่อย
Ah.
Maar ik vind lindenbomen is een van de lindenhoning een van de lekkerste honing.